ให้ไผอันถือนี่นะ
ให้แม่เฒ่าเบิดเลย
อ่าให้แม่เฒ่าเป็นคนคุมเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวเอื้อยก็สิพาไปมอบให้เลยเนาะเพราะว่าเงินอยู่กับมือนี่อ๋อมันสั่นตอนนี้
จะสั่นได้
ตื่นเต้นเนาะ
สั่นตื่นเต้น
ว่าสิท่วงอยู่จับมือสั่นนี่
คือมือสั่นได้ว่าจิรัตมาเนาะ
อยากเข้าบ่เราได้ได้นี่
น้องพ่นพูดเยอะหับแล้วก็มือสั่นแล้ววันนี้นะ
เป็นได้ไรเนาะ
เอื้อยมือสั่นก็น้องอีกเนาะดีใจว่าบ่เคยจับเงินสองหมื่นเนาะ
ดีใจเนาะเอา
ก็สั่นเนาะคิดว่าอยากเข้าซะดอก
อยากเข้ากับเมนอยู่สั่นเนาะเมนเนาะเอื้อยมอบให้เนาะทางอัน
ยิ้มมาทางนี้เนี่ยเด้อโอ้ยดีใจนำเด้
เงินสองหมื่นบาทก็ได้ฮอดมือน้องน้ำฝนเป็นที่
โดยโดย
คักแท้อันนี้เนาะ
เรียบร้อยเนาะ
โดย
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสวาสนาเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางน้องน้ำฝนเนาะมาเป็นทางสะพานบุญให้ทางอ้ายขึ้นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นได้เนาะขึ้นได้โอนเงินมาให้ทางน้องน้ำฝนสองหมื่นบาทให้สวาสนามาเป็นทางสะพานบุญและสะพานฮักกันแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกสิมามอบให้ทางน้องน้ำฝนกันเด้อเนาะเพราะว่าเงินส่วนนี้ขึ้นกับโอนมาให้น้องน้ำฝนรับจ้างดำนาเนาะให้น้องน้ำฝนจ้างคนมาดำนาซอยทางครอบครัวของทางน้องน้ำฝนเพราะว่าพ่อแม่ขึ้นกับบ่ค่อยแข็งแรงมีแต่คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะก็เลยอยากให้น้องน้ำฝน จ้างคนดำนาก็ให้แด้วเนาะ เป็นจังใดสาวาสนากะมาเป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะขอบคุณขอบคุณเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวาสมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะสาวาสก็มาฮอดทางเฮือนน้องน้ำฝนเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เนาะก็สิได้เข้าไปทักทายหรือว่าเข้าไปมอบเงินให้ทางน้องขึ้นกันเลยเนาะปะเข้าไปสัมภาษณ์อบรมกันเลยมากับพร้อมทีมงานหลายๆคนมื้อนี้กันเนาะมาหลายๆคนทีมงานกับมาครบแน่กับบ่ได้ ลำหน้าแน่และพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับบ่เป็นหยังเนาะกับ มาสำใดกับสำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเข้าไปทักทายทางน้องสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้
สบายด
โดยสบาย
อ
ี
ดีน้องละอื
อ่าตัวเป็นแว่น
มาหาน้องน้ำพล
ม
อยู่
ผู้จบผู้งามบ่ได้เข้ามาแต่
แฟนคลับหลายเนาะเสียงยั่วๆอยู่
โดย
โดนได้
มาเป็นขบวนการได้มื้อนี้เนาะ
เบิดทีมงานบ่
เมื่อทีมงาน
มาครบแล้วบ่นี่
ยังอยู่
มายังบ่ครบได้นี่
ยังบ่ครบ
ยังขาดหลายคนอยู่
ขาดอยู่เนาะ
แม่นอยู่ น้องน้ำพลในสัมดาราคนหนึ่งเลยนะสับลาบยิ้มก็จะมองกล้องอะไรน้องน้ำพล
สอง สองเจ็ดเนาะ
หลายกล้องบ่ตื่นเต้น
มา
ลายกล้อง
อยู่บ่น้องละ
ตื่นเต้นเนาะลายกล้องแฮง
เป็นไงน้องหลาลำหน้าทำให้หรือบ่จังได
ยังบ่ได้ดำทิศหนาก็ลงดำแล้ว
อ่าเริ่ม
วานแล้วบ่คุยนะ
ยัง
กล้ายาวหรือบ่จังได
กายาวแล้ว
อืม
ทิศหนาก็เตรียมดำเลย
วานจักตาน่ะกะ
หว่านสามสี่ตานี่แหละ
อืมตาใหญ่บ่ตาน้อย
แม่นตาใหญ่
ใหญ่
แม่น
ทางน้องเพิ่นก็ก็เริ่มให้ลงลำให้ลำหน้าเลยเนาะ
โดย
โดย
ลงเองด้วยเชนแนวได้บ่านี่ทั้ง
ก็ลงเอง
อื มลำเป็นที่บ่นาน่ะคือผู้เจ้าผู้งามแท้เนาะ
ถามถามที่ว่าเคยดำนาอยู่บ่นี่นะ
เคยอยู่ว่าลำนา
เคย
เกี่ยวเข่าอย่างเรียบร้อย
เคยเบิด
เห็นว่า
น้องน้ำฝนว่าลำไว้ได้
อย่าไป
เราต้องไปถ่าย
อืม
เบิ่งเนาะ
ทำเด้แบบนี้นะเนาะ
เออ
ไกลบ่นาเจ้า
กะแต่เฮือนไปนากะไกลเติบ
เออบ่จักนาน้องเพิ่นบัดนี้เฮ็ดจังไดอยากไปเบิ่งเนาะ
นาน้องแถวบ้านพี
ไม่ยากหรอกคะแนนมัน
โอ้แถวบ้านพีน
คะแนนมีหนุ่มๆอยากไปหานะเดี๋ยวนี้สิพาไปโลด
อ่า
บอกแล้วอย่าไปเบิ่งน้องน้ำพลน้ำหนาอย่าไปถ่ายเอาเนาะเอ
ลำไว้แท้บ่เนาะ
<laughs> แม่น
อ อย่าไปถ่ายเอา <laughs> ชู้จนจะตายบ่
น้องลำผลลำหน้ามาได้จะเก็บไปถ่ายเอากันเนาะ กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะมันนี่
กินแล้ว
กินกับหยังมันนี่นะ
กินกับขนมเล่
<laughs>
กินข้าวกับขนมหลีเลยสวัสดิ์
กินข้าวกับขนม
ป้าคือเลี้ยงง่ายใช่ปะ
จังพอจะงามได้นี่เนาะ
คือเลี้ยงง่ายกินข้าวกับขนมเลยกำลังได้ยินนี่แหละเอ้ยก็ได้
เนาะครั้งแรกได้นี่นะ
มักบ่หรือว่าจั่งใด
มักกินข้าวกับขนมอยู่แล้ว
อ๋อ แบบว่าขนม
มันๆแน่เนาะขนมเลออกมันๆแน่ขนมเล
แม่
รุ่นใดขนมเด้น้องลามังนะ
นี่
อ้าวบาปเลยสวัสดิ์
ต้องมีรุ่นอีกเด้
มีสาหร่ายบ่มีหยังบ่
รุ่น รุ่นรสสลายมักรุ่น
อ๋อรสสลายขึ้น
อ่า
สลาย
มากหา
อ่ารสสาหร่ายมีหลายรสใดมีมันมีหยังใดมันก็ได้
ก็มีหลายรสเนาะ อืม เลี้ยงง่ายเด้สานี่กินข้าวกับขนมก็แล้ว <laughs> บ่ต้องเฮ็ดแนวกินข้าวอันเซเว่นก็จกมาโลด
อยากอยากเข้าอามานี่ตรงหนึ่งแม่นบ่
แม่นง่ายง่าย
สบายเลยเนาะ
คักปานหยังติ
เออ
เป็นในน้องหล่าก็มีคนมาคุยมาอย่างนี้ว่าช่วงนี้นะเป็นยังไง
อืมมีก็มีคนเดียวช่วงนี้ลมแต่นำเพิ่นคนเดียว
อืม ต้องมีดมผู้เดียวเนาะ
คนฮักบ่
แบบลมกันซื่อๆหั้นนะ
ฮะ
ยังบ่ทันตกลงเนาะ
เออ แบบ
แม่น
สิเป็น
ก็
แม่นอยู่
สู่เป็นแฟน
เอิ้นว่า ยังบ่ได้ขึ้นสถานะให้กันเนาะ
แม่นยังบ่ทันได้
ยังเบิ่งใจกันอยู่เนาะว่าง่ายๆกัน
อ่า ยังศึกษากันอยู่
คุยกันไปเรื่อย
บ่เนาะที่ทะที่เอื้อยถามว่าเออคุยกับเพิ่นคนเดียวนี่แบบแบบไรนะแบบพอฮักบ่แบบอ้ายฮักบ่
โดย
แบบว่าคนดูแลหั้นนะแบบแบบมันยังบ่แม่นแฟนแบบดูใจกัน
อืม
โอ
หั้นนะ
ก็คุยกั้นไป
คุยกันเบิ่ง
แบบว่า
ก็เอิ้น
ก่อน
แม่นแบบ
ว่าคนคุย
อ่ะ
แบบว่าอ้าย
แม่น
อ่าคนคุยคน
น้อง
แม่นอยู่คนคุย
ศึกษากัน
โดย
แบบบางทีอัน
นานๆนี่บ่แน่เนาะ
เรื่องอนาคตกับบ่แน่เรื่องนี้เนาะแต่ว่าหากตอนนี้ก็
ขึ้นอยู่กับ น้องน้ำฝนเองกับตัวอ้ายเพิ่นเองเนาะ
แม่น
เรื่องอนาคตก็ได้
เลย
สิเป็นอะไรเนาะ
โดยโดย มันก็อยู่กับน้องทางน้องกันนำเนาะ
เลย
อืม
อืมทางเอ่ยมาเมื่อนี้ก็มีทางอัน หนุ่มไทยเพิ่นแหละเนาะเพิ่นได้โอนเงินมาให้น้องหลาว่าอยากให้น้องหลาจ้างลำนาน้องหลาก็สิจ้างบ่
อืม
มีคนไปอยู่ว่าลำนานะ
จ้าง
ไหมเนาะ
มีคันจ้าง
แล้วแล้วจะบ่ได้เบิ่งน้องน้ำฝนลำหน้าไว้เด้อบัดนี้เนาะ
อืม
เอาเบิ่งน้องน้ำพ่นโลกาบัดนี้ซะละหน่อยพอซะนะ
<laughs> จ้างอีกเรียบร้อย แล้วบัดที่นี่เพิ่นก็จ้างคนคาดคนไทยเรียบร้อยครบสุดเนาะเพิ่นจ้างนี่คือว่าให้แล้วให้สบายเลยนะ
อืม โอ้คือจ้างลำหน้าโลกก้าไทยคาดให้เรียบร้อย
แม่น เรียบร้อย
โอ
ให้แล้ว
บ่
้
เนาะ
ต้องลงผมเลยนะ
ทางเพิ่น ทางอ้ายเพิ่นก็ถือว่า
น้องน้ำฝนนี่แค่บอกเนาะว่าสิลำให้ได้ไร
แม่
แม่นจัดการชี้มือลงเลยเนาะ ทั้งอ้ายเพิ่นนี่ก็ถือว่าใจพอสมควรเนาะถือว่าแท้ยังบ่ได้ฮู้จักกันพอสมควรเนาะยังบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันถือว่าเพิ่นก็โอเคอยู่คันว่า
โดย อื
เพิ่นใจให้ลงทุนให้น้องน้ำผลดำนานี่เนาะ
ม
เลย
โด
ก็มีทั้งหนุ่มทางหนุ่มพังไทยเพิ่นเพิ่นก็
อยาก อยากมีแบบนี้เด้เอากันเนาะ
<laughs> เพิ่นก็โอนเงินมาให้น้องน้ำพลน่ะสองหมื่นบาทเป็นจำนวนเงินเนาะ
เป
โอิ
ด้เด้อ
โดย
แล้วเบิดธงเลยบัดนี้
สองหมื่นบาทคำเป็นเงิน
เคยได้อยู่บ่น้องละเงินสองหมื่นบาทนี่
บ่เคย
อืม
เออ
ครั้งแรกบ่นี่นะน้องละ
แม่
ครั้งแรก
สมมติว่าได้เงินสองหมื่นบาทนี่นะสิให้ไผอันถือนี่นะ
ให้แม่เฒ่าเบิดเลย
ให้ไม่เท่าเป็นคนคุ้ม้เนาะ
โอ
แม่
โดยโดย
เดี๋ยวเอื้อยก็สิเข้าไปมอบให้เลยเนาะเพราะว่าเงินอยู่กับมือนี่อ๋อมันสั่นตอนนี้
โดย
จะสั่นไว้
ว้
ฉันตื่นเต้นเนาะ
<laughs> สั่นตื่นเต้น
า
ว่าสิท่วงอยู่จับมือสั่น
อืม
<laughs> คือมือสั่นได้ว่าจิรัตมาเนาะ
นี่ จากเข่าบ่เราได้ได้นี่
น้องพ้นผู้เยอะหับแล้วก็มือสั่นแล้วบัดนี้นะ
เออเป็นได้ไรเนาะ
เอื้อยมือสั่นก็น้องอีกเนาะดีใจว่าบ่เคยจับเงินสองหมื่นเนาะ
ดีใจเนาะเอา
จะสั่นพี่น้องคิดว่าอยากเข่าซะเนาะ
อยากเข้ากับเมนอยู่สั่นเรื่องของเรื่องเมนเนาะงานเอื้อยมอบให้เนาะทางอัน
ยิ้มมาทางนี้เนี่ยเด้อโอ้ยดีใจนำเด้
เงินสองหมื่นบาทก็ได้ฮอด
สองหมื่นบาท
โดยโดย
มือน้องน้ำฝนไปที่เรียบร้อยเนาะ
คักแท้เนี่ยเนาะ
เลย
โดย
อยากเมื่อจ้างแบบโลกาเด้อเนาะ
นับเบิ่งดูน้องละครบบ่
นำเบิ่งดูล่ะอย่ามาเพิ่นว่าบ่เชื่อเนาะอย่ามาเอื้อยอันถอดเอาบ่จังได๋นะ
อืม แม่นนับเบิ่ง
จะจะได้วาดเอาเนาะเอามือจ้างลูกก้าไอ้วาดกัน
เสียใจไอ้วาดกับไอ้วาดมาหายแล้วครบอยู่เด้อ
เลย
โอ้ครบอยู่ดอกว่ะมื้อหน้าจะนำโดยสวัสดิ์
อ่ะนับเบิ่งนับเบิ่งมัน บ่นะนับเบิ่งเลยนะให้อายกันเบิ่งดิ
หลายคนคาใจได้จังนะ
อืม แม่น
จวดเจียดโดนแท้เนาะ
ครบเนาะ
นั่นหมื่นหนึ่งเนาะ
เอายังอีกแนบนึงบัดนี้
แนวที่สองบัดนี้
โอ้ตายตาย จ้างโลกานี่ก็
มือจะสั่น
มือจนสั่นน้องน้ำผลเราบ่เคยได้ป้ามึงนี่ฟูๆนับเงินนะฟู
ครบตอนนี้ก็ครบ
ครบเนาะเอื้อยก็บ่ได้โกงเอื้อยกันเนาะ
เอ อ
<laughs>
เออ
ป้ามื้อนี้ก่อนสิว่าก่อนสิไปจ้างลำลานี่อย่างนี้น้องน้ำผลสิเลี้ยงอย่างนี้มื้อนี้
กาแฟนมผุละถุง
อีกแล้วเอื้อยคู่เอื้อยคู่กินอีกแล้ว
กาแฟนมพละทงว่ะ
เอื้อยคู่กินน้องก่อนเนาะ
เอาเป็นไงน้องละอยากให้ทั้งน้องก็ขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่
ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
นเนาะ
โดย
ขอบใจทั้งอ้ายกันก่อนเนาะ
น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณอ้ายหลายๆเนาะที่อันยื่นมือเข้ามาช่วยน้องในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้องก็ขอ
โดย
โดย
อวยพรให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
โดย
เงินไหลนองทองให้มา
โดย
โดยโดย
โดยโดย
ไข่ขึ้นได้มาหลายกว่านี้อีกเนาะจะได้อันช่วยเดือทั้งครอบครัวของน้องน้ำผลอีกเนาะ
โดยโดย
กลับคืนหาอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
แม่นอยู่
โดยโดยโดย
คือทางอ้ายคนนี้เพิ่นก็เริ่มมันขึ้นก็โทรมาเสมอบ่น้องละ
ก็โทรลมกันคุมื้อ
อืมขึ้นก็เว้าเรื่องเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสิลงมือได้จังซั่นจังซี่ขึ้นก็เลยโอนมาให้ช่วยทางครอบครัวเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็ยังบ่ได้วางหยังหลายปานนั้นหรอกเพิ่นก็ช่วยเหลือไปเบื้องต้นก่อนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็จะเบิ่งแยงหรือว่าดูแลครอบครัวแหล้วเนาะ
เพิ่นก็ยังสิช่วยเหลือหลายอย่างอีกอยู่เพิ่นเว้า
แม่นอยู่ก็ยังสิมีต่อมาเรื่อยๆ
อืมคือแบบว่าเพิ่นเสนอมาเองบ่น้องละ
แม่น
โอ
เพิ่นเสน้อมาเองเบิดทุกอย่างน้องบ่ได้ขอเพิ่
ได้
ก็
นช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ
โอ้ก็คือเจ้านี่บ่ได้
แม่นกับ
ขอน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นช่วยเหลือเอง
โดยโดย
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็เอ็นดูเนาะ
โดย
แม่นเพิ่นอีต้นสงสาร
อ่า
โดย
ดีใจนำทางน้องเพิ่น
แม่น
โดย
อ่า
ก็ดีใจทั้งน้องน้ำผลทั้งครอบครัวของเพิ่นนำแห่เนาะ
แม่น
โดย
คิดอยู่บ่ว่าสิได้บายเงินสองหมื่นบาทนะ
กระทั่ง
บ่
<laughs> บ่เคยคิดเลย
เคยเคยได้บาทแต่อันสองหมื่นกีบเท่านั้นเนาะ
ถือไหมจ้ะถือไว้ไหม
ถือไว้เลยแม่ดิ
ถือไว้แม่ลมพัดปลิวไปเด้
จับ เจอ
ถือได้ค่ะเนาะ
<laughs>
เออเดี๋ยวสาระน้อยสิแล่นเก็บเอง
มันมีจักขวดเลยเนอะ
ทางนอกเพิ่นก็ได้เงินเงินนั่นไปจ้างคนดำนาเนี่ยก็ถือว่าแล้วและสำนี้นะเนาะก็ถือว่าหลายเติบพอสมควรอยู่
แม่น
แล้วเลยเนาะ
อืม
ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายก็แล้วแหละ
คันทาง
คำซื้อปุ๋ยเนี่ยประมาณเท่าไรต้องหลาหลายแพงอยู่บ่ปุ๋ยซื้อจักโศก
ปุ๋ยเพิ่นเว้าคันเงินซื้อปุ๋ยแล้วเพิ่นสิฝากมาให้ต่างหากอีกหมื่นหนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิมา
แต่ถ้าแล้วหน้าเพิ่นจั่งสิฝากมาให้อีกเพิ่นเว้า
โดย
อืมเพิ่น
เพราะว่าเราดำนาแล้วเราจังเจอพุยเนาะ
แม่น
สิได้รู้ว่าเอ่อต้องใช้ปุ๋ยปริมาณหลายปานใดหั้นนะต้องให้มันแล้วก่อน
โดย แม่นอยู่ ให้แล้วก่อนเรื่องอะเรื่องปุ๋ยเอามาทีหลังเนาะ
เพราะว่า
ปกติได้สะน้องละแบบเคยใส่ปีตะเกาได้สะจักสอบ
แต่ละปีใส่สอบเดียว
เพิ่นบ่มีเนาะบัดถ้ามีใส่ลายก็ยิ่งงามหลาย
เพราะว่าแบบ
แม่น
ปีนี้น้องผลได้เข้าลาย
ใส่เพราะว่า
ข้าวลายแท้ๆงามแท้ๆว่านี่เนาะ
โลด
อ่า
มีอันวิตามินเพียงพอ <laughs> มีเครื่องบำรุง
มีเครื่องบำรุงมันเนาะ
ขาวงามบ่
เออ โดย
อ่าปีแต่ก่อนใส่โฉบเดียวกับบ่ค่อยงามเนาะ
แม่น
อ่า
โดย
ส่ำปุ๋ยสอบเดียวนะเนาะงาม
<laughs> ปั่นใหญ่กันเชิญเนาะมีโทรแล้ว
น้ำมันใดไปได้ก็เบิดเนาะ มันนี่ทึ่นใส่ทึ่นใส่เป็นช่วงๆเลยเนาะ
ปูเชิญเลยเด้อ
ช่วงอันเข้า
ทั้งปุ๋ยเร่งปุ๋ยเร่งปุ๋ยหมากเนาะ
ยุบเชิญยุบเชิญ
แม่น
สารพัดแหล้วบัดนี้
ทำจิตใส่บัดนี้
ยุบเชิญแต่ละเงาแต่ละเงาเลยเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็สนับสนุนเรื่องการเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้น้องไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายให้ใช้จ่ายเกี่ยวกับ
แต่ว่า
โดย
ครอบครัวเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นก็เคยผ่านจุดจุดนี้มาแล้วเพิ่นอีต้นเพิ่นก็เลยช่วยเหลือ
โดย
เพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็เคยทุกข์เคยยากมาก่อนแบบนี้บ่น้องละ
อืม
โดยโดย
โดยโดย
เพิ่นก็เลยอยากช่วยเหลือเพิ่นคิดเห็นสมัยเพิ่นยังน้อยลำบากแบบนี้นะ
ดีแล้วสะเนาะ
เพิ่นรู้เนาะว่ามันเป็นแบบไรเนาะ
แม่น โดย
ทุกข์ยากลำบากส่ำใด
โดย
การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มีแต่ทางให้ขึ้นนั้นได้ได้บุญได้กุศลเนาะให้ขึ้นเจริญในหน้าที่การงานขึ้นไปเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
ขึ้นก็ถือว่าทำบุญมาร่วมกันหลายเติบอยู่จังได้มา อันช่วยเหลือกันขนาดนี้นะเนาะ
อ่า
โดย
โดย
เป็นใดก็เป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนก็คุยกับเพิ่นต่อไปอีกเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ก็บ่ให้เฮ็ดให้เพิ่นเสียอกเสียใจหั่นแหละ
บ่ให้เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังเนาะ
ให้เพิ่นผิดบัง
โดย
ก็คุยกับเพิ่น
คันเป็นไปได้เนาะอ่า
แม่น <laughs>
การทั้งอายเพิ่นบ่ได้อยากมา ดิ่นมาเยี่ยมพี่บ่
เพิ่นก็คิดอยากมาหลิ้นนำอยู่ได้น้องว่า
อืม
อั่นสงกรานต์ปีหน้าก่อนจั่งสิมาว่ะ
หรือ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าพ้นเนาะ
ว่า
มา
แม่น
มาหน้านี่ก็ลำบากอีกหน่อยหนึงเนาะ
แม่น
ให้ง่ายขึ้น
ตกแล้งมาเนาะมันจั่งสะดวกสบาย
แม่นอยู่
แต่อากาศมันจะร้อนจักหน่อยก็ไคกว่ายามฝนเนาะ
แม่
แต่ทาง
ฮ้อนก็บ่ยากหรอกคุณน่ะเนาะ
โดยยากเลยเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็สิได้เก็บเงินเก็บหยังนำเด้เนาะได้เก็บเงินเก็บหยังมานั่นคือมันแบบชีวิตเปลี่ยนไปอย่างอื่นได้ซะ
โรงงานน้ำแข็งก็ใกล้ซ้ำ เพื่อนน้องเพิ่น
<laughs> ก็สิได้แบบว่าโอเคมันพร้อมทุกอย่างเนาะ
โดยโดย
อื
อืม
มดีใจนำน้องเพิ่นเด้ เนาะ
มือยังบ่อยากสั่นเลย
น้องดีใจฮู้
อันนี้ไปมัดมือน้องไว้นะยังสั่นอยู่
น้องยังสั่นระดับอยู่
กำมาเนี่ยเลยโบเจ้าผู้อยู่นั่นนะ
ตื่นเต้นเนาะ
อย่าดอก
ตื่นเต้นแฮง
แบบบ่เคยจับเงินหลายส่ำนี้
บ่แม่นเออเพิ่นตื่นเต้นก็บ่แม่นว่า
ซึมบ้านเฮานี่คำไปเตกเป็นเงินบ้านเฮานี่แห้งเป็นปึกเลยน้องหลานนี่เนาะ
อืม
แม่น
ยังเต็มกำอั
อืม
เอาธงไปใส่แล้วแหละ
ญะคักกว่านี้
เอา
เอา
บ่เอาใบห้าสิบเอาเนาะหรือว่าใบสองพันก็ได้
มาที่เธอโคตรอัญะเลยเนาะ
บ่ตัวแฮงหนักบัดนี้ใบสองพัน
แต่จะจะกลายไปแถวบ้านผีเนอะ
ยันเพิ่นปล้นบ่
กายอยู่แล้วนาเราอยู่พุ่น
ย้าน ย้าน ย้านเขาไอ้เอื้อยนกปล้น
อันจ้างจ้างดำหน้านี่ฮู้บ่น้องละวันหนึงเท่าใดจ้าง
วันหนึ่งแสนแสนหาคนละแสนหา
อืมคนละแสนห้าสิบ
จ้างสิจ้างเป็นวันเอาหรือจังไดนี่น้องล่ะ
ที่จ้างเป็นวันแล้วแต่แม่เฒ่าน้องก็ยังบ่ฮู้อันนี้
จ้างเป็นวัน คือเรื่องไถนานี่มอบให้แม่เฒ่าเนาะ
อ๋อ
แม่น
ให้ไปเฒ่าจัดการ
เรื่องเงินคำเพิ่นสิจ้างวันละเท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
หรือว่าเราจะจ้างเมาก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
โดย
คำจ้างรายวันนี่ก็ค่าอยู่ค่ากินน้องล่ะก็ต้องอยู่กับเจ้าเบิดเนาะ
หรือว่าสิเอาแบบ
แม่น
อาหารการกิน
แม่นคันจ้างคนงานน่ะการอยู่การกินต้องขึ้นอยู่กับเราเดะ
แม่นบ่ให้กินก็บ่ได้ก็สงสารคันเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
บ่เฮ็ดได้คือ
อย่าเพิ่นดำน้ำอีกแล้ว
บ่บ่เฮ็ดได้คือน้องนะคนอยากเข้าแล้วไปซื้อขนมเลมากินนะ
แม่น <laughs> บ่ได้ได้เนาะขึ้นเบิดแฮงเบิดแฮงบ่ได้ลำหน้าบ่แล้วด้วยแหละ
มันแพงนะ
แม่น
ตำน้ำไม่ส้มมาเพิ่นกินก็ได้เนาะ
เราแกงหน่อไม้เนาะ
แล้วทีหลังพี่หน้านี่โอ้ยบ่ไปแล้วหน้าน้องลำพลว่ะซื้อขนมเล่มาให้กินกับข้าวว่าซั่นว่ะ
แกงหน่อไม้
บุระทงดิ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆนะใส่เห็ดเพาะแน่
ถ้าสิ
เลย
ยังมีอยู่เลย
อยากกินแกงหน่อไม้อยากกินลาบซีนเพิ่นแหล้วเนาะ
โอ้ลาบซีนกะ ลาบซีนกะซื้อให้เพิ่นกินเนาะแกงหน่อไม้เด้
แกงหน่อไม้น่ะกินตอนใดก็ได้เนาะ
เอ้าเนาะ
เออยูทูบ
ยำนาเนาะ
เพิ่นเนาะแม่นแซ่บได้ค่ะ
เบอร์เถียงกันเองแล้วบัดนี้
เสียงทำวัวนะ
ยำนาต้องกินน้ำไหม้เนาะ
เถียงกันเองแล้วบัดนี้
แม่นแซ่บได้สาวาเอ้ย
เออแซ่บอ
บ่ฮู้ว่า
ตำบักหุ่ง
ยู่
เนาะ
น้องนาพลว่ายังบ่ตัดสินใจเลยว่าสิเอาหยังให้กินยูทูบเบอร์นี่เถียงกันแล้วบัดนี้
เถียงกันเรื่องอาหารการกินติ
แกงน้ำไหม้แกงสะบักกันกินกับผักกาดเศษเนาะ
อืมใส่เห็ดเพาะ
อืม
อือน่ะ
พร้อมดำแล้วบ่นา
มีแต่เรื่องคนมักอะไรกันเว้านะ
เลยพอแล้ว
มีน้ำมีหยังเรียบร้อย
มีแล้ว
กล้าก็ยาวแล้ว
แม่น
มื้อเลิกบ่ได้เยี่ยวนาเจ้านะ
ดำได้บ่
วันจันทร์ทิดหนาก็เริ่มดำเลย
ทางน้องน้ำพลก็เอาเองบ่วันนี้นะ
แม่น
หามื้อหายามแม่นเนาะดำไร่ดำนาก็ได้
ทางเฮาก็ได้ไปจอบน้องน้ำพลเนาะ
อืมจอบ
มีสองบ่
สมมุติแม่นอยู่
อยู่นาได้เนาะ
สมมุติว่าน้องล่ะน้ำบ่มีนี่มีบ่น้ำนองนะ
มี
อ๋อดูดใช้ได้
แต่แต่บ่มีแนวดูด
อืม
อืม
บ่มีอันจัก
อ๋อบ่มีแนวดูด
เจ้าบ่ได้มีเครื่องจักรเครื่องหยัง
โดดมีปมโดดอีก
บ่
แพงบ่จากดูดน่ะประมาณจักพัน
ได้ยินเขาว่าประมาณหมื่นปลายบ่
อ๋อ
แล้วตามรุ่นเนาะ
น้องก็บ่
แล้วแต่รุ่น
แม่น
มันอ่าคัน Honda มันก็จะแพงแหน่จักหน่อย
แม่นเอารุ่นดีๆแน่ก็อยากแพง
แม่น
เอารถ
แม่น
ถูกๆแน่ก็
ไถดูดก็บ่ได้บ่เฮิงบ่สิรัด
ถ้าดูดได้ก็ได้อยู่มันมันต้องมีอันก้นหอยก้นหยังเด้
รถไทยดูดก็ต้องได้นะ มันต้องมีคนน้อยเท่าอ่ะ
อ๋อ <laughs> อย่าว่าอย่ามาลงทุนบ่หลายจะมาไปซื้อจักร
มีวิธีเดียวประหยัดลงทุนน่ะ
อ๋อ
คู่คนละอัน
<laughs> ศาสตร์คือกันสมัยตะกี้นี่
ยูทูบ ยูทูบนี่เนาะ
เออ
เนาะ
ไปซอยเนาะ
กระถางคนละอันแล้วหิ้วใส่
ศาสตร์ใช่
ไว้ยังเนาะเผื่อสิพอให้หนึ่ง
อย่าแล้วบ่ไปก็หน้าน้องน้ำพลได้ใช่ชาวบ้านเค็ดกันหมดเลยเนาะ <laughs> ไปแล้วโทษมานกรรมนี่
ก็คือก็คือจ้างนี่ทางคนไถคนอ่าคนคาดนี่คือจ้างเบิดบ่
แม่นจ้างบ่เลย
จ้างเป็นวันเอาบ่คนไทยน่ะน้องดาคือจังได
แม่นจ้างเป็นวันรถไถก็รถไถเขาเพราะว่ารถไถน้องก็เพแล้ว
อ๋อ
ไปเพ
อืม
คนไทยเขาอีก
อ๋อ
คือสิเสียหลายอย่างเนาะค่ารถไถต่างหากได้
แบบ
หากาแฟปี
นี่นะ
เนาะ
นี้บ่
แม่นทาง
ค่ารถไถนี่สิแพงได้นี่ค่ารถไถนี่
รวมๆแล้วก็
คันสิไปแปลงผัดมันแพง
แม่น
อืมจ้างเอาซะเนาะ
ก็เลย แม่น
พอรถไทยนี่เขาอะไรเขาต้องไหลเป็นเมาได้รถไทย
กระเทินน่ะ แม่น
แม่นแม่น
นะเขาต้องเมาแล้วขายให้คนอีกต่างหาก
แต่พ่อจะว่าอ้ายเพิ่นให้หลายเนาะ
แม่น
นั่นแหละจังนั้นแม่นอยู่
เพราะว่าป๊อ
มันสินักโตนี่แหละรถไทยกับคนนี่แหละรถไทยนักนะ
รถค่ารถไถขึ้นค่าน้ำเมืองน้ำมันได้อย่างเองเนาะค่าคนขับขึ้นก็เมื่อยเด้บัดนี้ขับรถไถก็บ่ได้พอล่ามจ้างคนย่างบ่ทันเนาะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ
คันนาน้องนภพลกะเนาะคือว่าได้เอารถไฟ
ขนอง
ขยะคณะบักสูง
ขนองนาน้องนพลนะ ทำไมขนา
หญ้าก็เกือบตกคะนา
ก็ให้คนหาคนงานเตรียมพร้อมเนาะน้องดาเนาะสิได้แล้วไวๆก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกหยังก็ได้เฮ็ด
งานเนาะไปสมัครงาน
โดยไม่เท่าก็สบายไปนำเนาะ
ถ้า ถ้าว่าบ่มีคนไปคุมช่วยก็ว่างเด้อทางนี้
<laughs> ให้ว่าสิเราไปคุ้มขับรถไถ
คุมช่วยคุมคนงานให้นะอย่าแบบคนงานหลายงานคุมบ่ทัน
คิดว่าคิดว่าไปขับรถไถนะ
ยังยัง ยังเขาดำที่ดำห้างดิ
อืม
จะเราไปเจอลายเจอหน่อยเนาะกล้ามันเดียวเราจุ่มชั่วโมงเดียว
เป็นจังไดเฮาก็ได้โอ้ได้ร่มกับน้องก็หลายเติบได้หิวข้าวหิวน้ำเลยเนาะเห็นเนาะ
โดย
โดยโดย
แม่นกินข้าว
เรื่องเงินเรื่องคำก็ฮอดมือน้องเพิ่นไปนที่เรียบร้อยเนาะ
ไปสิ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยก็ครบสองหมื่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เนาะ โดยโดย
ก็มีแต่ก็สิตอนแรกก็ปล่อยคลิปให้ทางอ้ายขึ้นเบิ่งขึ้นถ่าเบิ่งอยู่เนาะ
โดยแต่เยอะทั้งน้องน้ำพ้นไปพักผ่อนนั่นแหละ
เพิ่นก็ แม่นเอาคนกับพักผ่อนก็เอาเงินก็ให้แม่เฒ่าหรือว่าแม่ตู้ไว้เนาะ
แม่น
โดยโดย
สิได้จ้างอำนาจให้ได้แล้วซะ โดย
โดยโดย
ไปเฮากลับซะ
โดยขอตัว
โดย
เฮาก็เนาะ
พักผ่อนได้น้องหลานมานี่
โดยโดย
เลย
โ
โดย
โดย
ดยอ่ะ
โดย
อาสบายด
สบายดีน้อง
ขอบใจ
ี
ล่ะ
โดย
สบายดีน้อง
โดยสาวาสนาก็ได้มามอบเงินให้น้องน้ำผลเป็นที่เรียบร้อยสองหมื่นบาทเนาะกระทั่งอ้ายพังไทยเพิ่นได้ขึ้นโอนมาให้ทางน้องน้ำผลให้สาวาสนาเป็นสะพานบุญให้หรือว่าสะพานหักกับบาแมนพ่อแม่พี่น้องเอ่ยกันลองคุยกันลองเบิ่งเรื่องนี้เนาะแต่ว่าที่แน่ๆอ้ายเพิ่นก็บ่ได้จุกจิกจุกจี้ว่าเออเอาเงินสองหมื่นไปนี่ก็คือว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็บ่ได้เว้าแนวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เอออยากซอยเหลือทั้งครอบครัวของน้องน้ำพลเป็นเบื้องต้นทำให้ลำหน้าเพราะว่าทั้งเฮือน้องน้ำพลนี่ก็คือว่าบ่ได้มีรถไถก็ได้จ้างรถไถได้จ้างคนไทยอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างสองหมื่นนี่ก็น่าจะพ่ออยู่นอกสาวาสนามาเนาะก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็สงสารเมตตาที่เพิ่นเคยลำบากลำบนมาตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้มีอยู่มีกินเนาะตอนนี้เพิ่นมีอยู่มีกินแล้วเพิ่นก็ทำบุญทำหยังไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแห้งขอให้เหตุการณ์งานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะให้น้องน้ำผลมาสำใดก็ขอให้ใดไปหาอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสิได้ มีกินมีไส้จะได้มีการงานที่มั่นคงหรือว่าเจริญรุ่งเรืองถ้ายังบ่มีคู่ก็ให้ขอให้เจอเนื้อคู่หรือว่าให้ถ้าร่มกับน้องน้ำผลก็ให้สมหวังเด้อเนาะก็ให้ทางครอบครัวหักแพงหรือว่าถ้าบ่ได้เป็นเนื้อคู่ก็เป็นแบบพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักกัน คนเฮาทำบุญร่วมกันมาจังคิดเห็นถึงชะตากันปานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องเงินเรื่องคำเนี่ยก็สองหมื่นเนี่ยก็คือถือว่าบ่แม่นน้อยๆก็ถือว่าหลายกว่าเงินได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเพิ่นทำการทำงานเนาะเพิ่นก็ลงทุนให้ได้ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเพิ่นทำบุญยิ่งใหญ่ได้แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะงวดนี้เนาะ ทำบุญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คุยกับน้องพลก็ก็คุยไปเรื่อยๆเพิ่นก็ยังบ่ได้ตกลงมั่นใจว่าจังซั่นซี่ดอกแต่ว่าเบื้องต้นก็คือทำบุญ กับครอบครัวของน้องไปก่อนเนาะ เรื่องอันผู้บ่าวผู้สาวเรื่องนี้ก็เออเดี๋ยวก็มันก็เป็นไปตามหลังพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาวบ้านก็ยังเบ้าหลายบ่ได้เนาะเรื่องนี้เนาะก็เป็นทั้ง ทั้งเคินสองคนกับน้องน้ำผลกับเคินคุยกันเองเรื่องนี้เนาะสาวบ้านสิไปเว้าแน่นอนนี่ล่วงหน้าก็คือว่า บ่ได้สาวบ้านก็บ่ได้คุยน้ำเคินเนาะแต่มื้อนี้ก็มีหน้าที่ที่มาเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้เคินแล้วก็คือว่าฮอดมือเป็นสองหมื่นเป็นทีเรียบร้อยบ่ได้เป็นเงิน กีบสวัสดเอาเงินบาทให้ทางน้องเคินเลยให้เคินไปเลขเองทำงานรับจ้างกันเนาะ เป็นจังไรก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเคินอีกเทื่อนึงที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวาสนามาให้เป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าเคินก็เชื่อไว้เชื่อเนื้อไว้เนื้อเชื่อใจสาวาสนาแต่เนาะเงินหลวงหลายเคินก็โอนมาให้ทางสาวาสนาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเด้อสาวาสนาก็สิได้เมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าเป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ